วันนี้ผมจะมาเล่นเซต perk combo กัน มาที่ เซต perk ที่ผมเซต perk ที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับ จะเป็น พับไม้แล้วหายตัวแล้วกันนะครับ เซต perk ที่ผมจะใส่ก็จะมี Smash It ก็คือ หลังจากที่ stun ใส่ killer แล้ว เราจะวิ่งไวขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเป็นเวลา สี่ วิ แล้วก็จะติดสถานะหมดกำลังเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับ เอา combo กับ เอ่อ Parental Guide ก็คือคำแนะนำของบุพการีครับ หลังจากที่ stun killer แล้ว เอ่อ รอยเท้าหรือว่าพวกเลือดที่กองบนพื้นจะหายไปเป็นเวลา เจ็ด วินะครับ ในกรณีที่แบบว่าเราพับไม้เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็จะวิ่งหายไปเลยครับ เอามา combo กับ Iron Will อีกอันนึงครับ หลังจากที่ครบ เจ็ด วิแล้วอ่ะ เราอาจจะวิ่งเข้าตู้หรือว่าวิ่งอะไรอย่างนี้ เราก็จะ ซ่อนเสียงร้องของเราได้เอ่อ Distortion เป็นบิดเบือน ก็คือ ตรงเนี้ย เราจะเอามาในกรณีที่แบบ เผื่อบางทีเขามองเขามีมองออร่า ซึ่งเซต perk นี่ยังไงก็ โดนไล่อยู่แล้วครับ มันก็สามารถ พอที่จะเก็บเอ่อบิดเบือนได้อยู่ อาจจะ หมดไวแล้วล่าคอไหมจริงๆ perk นี้ไม่ได้ fix ขนาดนั้นนะครับว่าต้องใส่อะไร แต่ ส่วนใหญ่สี่ perk ที่ผมจะเอาไปก็จะมีตามนี้เลยครับ เราไปรอดูในเกมกันดีกว่าครับ ไป let's go มาครับ ดูด่าน อะไร มาเธอร์ ไปเข้าแม่ ที่พำนักของแม่อ่ะผมชื่อดัน เหมือนจะไล่ลุงบิน อ้าวหายไปแล้ว ไล่ตัว ตรงกลางนั่นตัวอะไรอ่ะ อ๋อเป็น The Night โอเค เป็น The Night The Night ผม ผมคนหนึ่งเป็นคนที่ไม่ชอบ The Night มากเลย เพราะว่า ถ้าตัวตัวมันอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ผมว่ามันเป็นตัวที่คุมโซนแล้วก็บีบพื้นที่ดีมากเลยนะ เพราะมันมีลูกน้องอะคอย แบบ คอยดักทาง คอยคุมโซน คอยเฝ้าอย่างเงี้ย มีแบบ บังท่าทูแท็บอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย ตามรางมาอยู่ ใช่ไหมจังหวะที่เราโดนไล่เราก็สามารถเก็บบิดเบือนได้นะครับ นี่ ถ้าสมมติออกมา บางทีอาจจะไม่มีเสียง หลีกหลีกไปหลีกไปเพื่อนหลีกไปหลีกไปครับหลีกไปครับหลีกไปครับ นี่ตัวหลอดไฟเสียเชิงโอ้โห
It's bleeding bad.
ไปเสียเชิงเดี๋ยวไหนซะแล้วไง อ่ะโดนแขวนไปก่อนทีหนึ่งไม่ เป็นไร
Need some help.
ช่วยได้ครับช่วยได้ครับช่วยได้ครับ พับไม้เลยตัวเราพับไม้เลย อยู่เลยได้ไหม โอ้โห อยู่เองก็ได้เรามีกัดฟันเราค่อนข้างเงียบเลยครับตอนนี้ อ่าเสร็จไป ปั่นไฟต่อ คนนี้น่ามีถึงเครื่องโอเค น่าจะรอดสี่สบายนะครับ อยู่ข้างล่าง บ้านใหญ่ มันปักดาบ เราแอบก่อนนิดนึง มันเครื่องโซนฝั่งนู้นน่าจะยังเหลืออยู่ เพราะผมผ่านตรงเนินตรงนู้นเครื่องหนึ่ง แล้วก็ตรงไหนเครื่องหนึ่งผมจำไม่ได้ เพื่อนเพื่อนน่าจะปั่นไว้ ปั่นชิวๆครับ เปิดลงไปก่อน ไม่ใช่เมื่อกี้มีโทเทมมีโทเทมกรีด เพื่อนน่าจะถอนไปแล้ว เออสองสับ เครื่องนี้น่าจะเสร็จครับ เอวิดหลุดว่ะ เดี๋ยวผมกลับไปซ้ำเครื่องกลางแมปดีกว่า ผมกลับไปซ้ำเครื่องบ้านแม่ อ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันโดนไล่อยู่ข้างล่างข้างล่างเลยครับ ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน เราปั่นอย่างเดียวครับปั่นมาเพื่อนเนียนอยู่แล้วครับ ปั่นกับเพื่อน ปั่นปั่นปั่นไปไปเถอะ แข็งเครื่องเลยแค่นั้น มันไม่ถึงนะนี่ ถึงว่ะ
That's not.
โดนไปก่อนหนึ่งแผล ไม่น่ารอดฮะ มาพ่ายทีนึง ยิงเลย เราฉีกไปโซนอื่นก่อนนะ อุ๊ย เขามีกัดฟันครับ ไม่มีเสียงแน่นอน ไปช่วยลุงบินแล้วเราไป โอ้โห แล้วเดวิดคิงออกเลยแค่นั้น โอ้โห หนักข้อละ เครื่องนี้ได้สามสิบ regroup กัน regroup กัน บินบินบิน regroup อ่ะ regroup regroup ไอ้บิน
Cheers.
โทเทมกรีดด้วยฮะ มีลาก ตายตายแล้ว แล้วผมล้ม โอ้โห ทำไมคำหยาบครับ อะไรนะตรงนี้ มีเครื่องข้างหน้าหนึ่งเครื่อง เครื่องทางขวามือผมอีกเครื่องหนึ่ง สวยบอทเดวิดสวย เราจะต้องเข้าสองเครื่องนะ ถ้าเราไม่เข้าสองเครื่องเราอาจจะปั่นไม่ได้ มันบินตายแล้ว ลุงบินมากเลยอะ ตอนนี้เนี่ยยังไม่ปั่นไฟยังไม่ทำอะไรเลย มีคนออกหนึ่งคนส่วนเนียก็ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เครื่องนี้น่าจะเสร็จครับ มีประตูอยู่ข้างหลังเลย โอ้โห เดวิดเพื่อน อาร์ติซินไล่ไหวอยู่ เรา รอครับเสร็จ จริงๆบอทเดวิดไม่ต้องช่วยก็ได้นะฮะ <laughs> แล้วฉันเอารอด ผมเปิดประตูนี้เลย ผมไม่แคร์ ร้อยอะ เซต perk combo นี่ยังไม่ได้ใช้เลย ใช่ไหมเพื่อน ไม่ต้องมาช่วยไม่ต้องมาช่วยออกเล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 ย เออ เหมือนเกมนี้จะยังไม่ค่อยได้ใช้ฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในเกมดีกว่า มาครับ ไปด่าน Raccoon City นะ โอเค มาเราเริ่มปั่นไฟก่อนเลยดีกว่า อืม ผมไม่รู้นะว่าตานี้จะได้ใช้หรือเปล่า เป็น The Wraith ฮะ อืมเรียบร้อย ไปแล้วครับฉีกเลย พับปุ๊บฉีก ยังไม่ทิ้งรอยฮะ เรียบร้อย หายไปแล้วครับ หลุดเลย นี่ ข้างสวยจริงๆผมยังไม่อยากพับขนาดนั้น เราผมว่าจะปั่นครั้งนี้เสร็จเราค่อยกลับไปซ้ำเครื่องข้างบนใหม่ เนี่ยเห็นไหม เปิดคูลดาวน์ค่อนข้างไวครับ แค่ยี่สิบวิก็สามารถ มาใช้ใหม่ได้แล้วผมว่าค่อนข้างเบอร์เบอร์สองอันนี้ค่อนข้างดีนะ เราต้องมองออร่าดีๆเป็น The Wraith เราไปช่วย เหมือนจะโดนแขวนอยู่ทางฝั่งข้างนอกครับ เฮ้ยอันนี้ประตูปรับใหม่เหรอ ทำไมไม่คุ้นประตูนี้เลย เฮ้ย มา เควนติน เดี๋ยวฮิวให้มาเควนติน เราฉีดไปช่วยเดอะไว้ก็ได้ครับ เราจะต้องมองดีๆนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็น The Wraith พับเลยแล้วเราฉีก จริงๆรอบเมื่อกี้ค่อนข้างสวยนะ อืม เราจะโดดทีนึง ยัง ช่วยไม่ได้ครับ เราต้องให้ดับเบิลดิ้นหลุดมาเอง เราไม่ให้มันข้ามครับ พอจะต้องเข้าแล้วครับ ยอมเจ็บขั้นหนึ่ง เหมือนจะตามเดอะไวท์ไป อาจจะไม่อยู่แถวเรา อืม เดอะไวท์ล้มแล้ว ส่วนไหนของแมปผมยังไม่เห็น อีกคนกับสองเฟสอีกคนหนึ่ง เดอะไวท์ตายแล้ว เครื่องตรงส่วนนี้น่าจะเสร็จ นี่จะกลาง โอเค เสร็จสองเครื่อง เอาเครื่องตรงกลางแมป โอเค ปั่นตรงนี้เสร็จอีกก็จะเป็นสาม ผมก็จะกลับไปปั่นข้างล่างอีก ส่วนข้างบน โอเคครับ เครื่องนี้เสร็จ ขออนุญาตเปิดกล่องแป๊บนึง อ่า ได้เป็นกระเป๋าพยาบาลครับ คราวนี้จากตอนแรกได้ค่อนข้างเยอะ ไม่เห็นเงาแล้วครับ เหมือนว่าจะไม่ตามนะ เหมือนจะไม่ตามครับ ว้าย ตกใจหมด <laughs> เควนตินนะ เควนตินนะ ข้างหลัง <laughs> มันจะเล่นกัน เวลาครับผมซ้ำเครื่องนี้ คือออร่าผมเด้งเพราะอะไรอ่ะ ผมว่าผมจะต้องไปล้มแทนเควนตินแล้วนะ เพราะเควน เควนตินเฟสสองแล้ว เฮลิเคสทำอะไรอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะอ้อมขวาไปช่วย เดี๋ยวถ้าใจตรงกันก็จะเจอกันระหว่างทาง แต่ผมเดาว่ายังไงเดอะเบรกก็ต้องไป ดูที่เครื่องอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันเห็นละ เห็นผมล่าสุดคือตรงนั้น ไปเลยไปเลยไปเลยไปที่ ผมต้องใช้เมดคิดเลย อืมผมพยายามบล็อกอยู่ อืม ผมพยายามไล่อยู่ครับ ไม่ไล่แล้ว อยู่ไม่ได้ ไม่ดีแล้วครับ อย่างนี้ไม่ดีมากๆเลย รูปเกมค่อนข้างแย่ มีคนวิ่งตามผมมา ตรงนี้ค่อนข้างโล่งเลยครับ ไม่เป็นไรครับ มีหัวหมู สามเปอร์ที่เดาตอนนี้อาจจะเป็นหัวหมู เป็น ถ้าหนีไม่รอดจะเผยออร่า แล้วก็มีไอรอนแกตสามอันเมื่อกี้ที่ผมเห็น เซริเคต้องมาช่วยครับ คิดแล้วกลับมาเฝ้านะ คิดแล้วอยู่แถวนี้ครับ เป็นไลท์นะเพื่อนมีไลท์ครับ จริงๆเพื่อนมาเล่นใกล้ๆได้นะ เพื่อนมาเล่นใกล้ๆมันจะ อ่าส่วนของ ไอไอหลอดแคมป์มันจะขึ้นครับ นิดเดียวเพื่อน เพราะว่าผมน่าจะจบเฟสสองก่อน โอเคไม่เป็นไร
Could you do something?
ยืนไว้อย่างนั้นแหละเพื่อนยืนไว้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  ฉีกไปเพื่อนฉีกไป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 ลงบล็อกทาง สวยครับ โอเคสวย เห็นไหมหลังจากหลุดเราจะเสีย อ่า ตัวของบิดเบือนไปหนึ่งขั้น โหถ้าเทอริเคสล้มตอนนี้ผมแย่มากเลยนะ ไม่อุ้มด้วย เกมนี้มีโอกาสสูงครับที่จะตายสี่ ผมให้อย่างน้อยที่สุดเลยคือตายสามครับ มีคนหนึ่งรอดหลุม ไม้แบบนี้ค่อนข้างเหลือน้อยแล้วด้วย ผมต้องไปช่วยครับ ยังไงก็ต้องช่วย ช่วยยากครับ ผมต้องวิ่งตัดกลางแมปตรงนี้ไป ซึ่งเป็นไปได้ว่าดูเรตอาจจะดักอยู่ ผมไม่ได้ใส่ตายยากมาด้วย มีมีเพื่อนมีเพื่อนข้างหลังข้างหลัง สวย โอเคเพื่อนไล่ตามไป ไม้ข้างล่างก็น่าจะโดนพับไปแล้วครับ ไม่เป็นไร ผมต้องปั่นให้เสร็จอีกเครื่องหนึ่ง ข้างล่าง มันจะไม่ยอมอุ้ม โอเคอุ้มแล้วครับ คิวพลาด เหมือนจะอยู่ข้างล่างเลยครับ ใต้เท้าเลย ไม่มีบาร์บีคิวเลย โอ้ยประทัด ใช่ไหม ไม่ใช่ เหมือนจะแคมป์เลยฮะ killer แคมป์พังเลยตอนนี้ อืม ผมเห็น killer แล้ว ไม่ตามครับ แล้วสี่ครับ ดึง เพื่อนต้องแทงนะ อื้อหือไม่ทัน เอ้า บั๊ก เรียบร้อยครับ จี จี ก็สำหรับเซต perk ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมมองว่าถ้าเล่นเป็นปาร์ตี้ หรือว่าอาจจะเล่นสองคนขึ้นไปอาจจะเป็น perk ที่ค่อนข้างเก่งเลยครับ แต่การกดโซโล่ การกดโซโล่อาจจะเป็นเรื่องที่ยากนิดหน่อยสำหรับการที่ จะเล่นเซต perk แบบนี้ ผมแนะนำว่า เล่นคนเดียวอาจจะใส่เป็น Rune Hook อาจจะดีกว่าในการนี้ครับ แต่ก็เป็นทางเลือกในการเล่น อะไรแปลกๆแล้วกันครับ ก็ไปแค่นี้แล้วกันครับ เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามี combo อะไรมาอีกผมก็ จะมา ให้ดูกันอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ